ส่งงานครับ Stepwgn นะครับ RK5 นะฮะ อันนี้เข้ามาจากโปร ห้าพัน นะฮะจูนน้ำมันโซฮอล์เก้าห้านะครับ ก็คันนี้มากับเดินเบาสั่นด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ นี่นะฮะ รอบแทบไม่กระดิกเลยนะฮะ แล้วก็สั่นน้อยลง พอสมควรเลยฮะตอนแรกมาแค่เดินเบาแบบนี้ก็สั่นแล้วนะฮะ อ่ะ RK5 มีเรื่องลิ้นหรี่ด้วยนะครับ จัดการให้หมดนะฮะลิ้นหน่วงอะไรพวกนี้จัดการให้ครบหมดแล้วนะครับ ก็โปร ห้าพัน มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะฮะเปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะแล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักตาม เจ้าของรถใช้งานนะฮะน้ำมันโซฮอล์เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ อี แปดห้า ยกเว้นดีเซลฮะไม่ได้รับ อ่ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว แบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็โนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ มา speed test นะครับอันนี้เดิมทุกอย่างนะฮะล้อเดิมท่อเดิม speed test เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะฮะไป พอบ้านแอปซิ่ง เกียร์ ซี วี ที ไปแล้วไปแล้วไปไปไป ไว้เวลาซิ่งไปซื้อกับข้าวไปรับลูกได้เลยฮะ <laughs> โอเค ก็ RK5 คันเร่งเดิมๆก็จะหน่วงๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ปรับให้ใหม่นะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ โอเคก็พีจูนะฮะจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับมีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็ พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสิบสามนะฮะหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะฮะที่คลองเจ็ดรับแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ ไม่ทำอย่างอื่นนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะก็บวกค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ แนบเบอร์ไว้ครบ สี่ ช่องทาง แล้วก็แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda เจอเลยทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Stepwgn RK5 นะครับ โปร ห้าพัน จูนน้ำมันโซฮอลเก้าสิบห้า นะฮะ หน่วงอืดอะไรพวกนี้ผมแก้ให้หมดเลยนะครับ รถมีกำลังมากกว่าเดิม ตอบสนองมากกว่าเดิมนะฮะ ขับง่ายกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณครับ